เอ็ม แปดสิบเอ็ด บางใหญ่กาญจนบุรี หรือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด โดยวันนี้คุณมัลลิกาจิรพันธ์วานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และคุณศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมให้บริการประชาชน ซึ่ง เอ็ม แปดสิบเอ็ด ที่ว่านี้สามารถลดระยะเวลาการเดินทางจากถนนรัตนาธิเบศร์บางใหญ่นนทบุรี ไปกาญจนบุรี จากเดิมใช้เวลา สอง ชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมง เหลือเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น แต่ด้วยความที่ว่าโครงการยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัย รถยนต์ รถกระบะ รถตู้ รถบรรทุก และรถบัสโดยสาร จำกัดความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรถพ่วงจำกัดความเร็วไม่เกิน หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าหากย้อนหลังกลับไป เอ็ม แปดสิบเอ็ด ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นวัน สอง วันที่ผ่านมา แต่ว่าเริ่มต้นอนุมัติโครงการตั้งแต่เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ในสมัยรัฐบาลของนายกลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และด้วยการผลักดันของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในขณะนั้นคือคุณศักดิ์สยามชิดชอบ ยังไงก็สามารถไปทดลองใช้กันได้ตั้งแต่บางใหญ่จนถึงกาญจนบุรี ส่วนดราม่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่าขึ้นไปแล้วหลงทาง บางคนจะไปแค่เซ็นทรัลเวสเกตนนทบุรี กลับไปโผล่อยู่กาญจนบุรี เรื่องนี้กรมทางหลวงบอกว่าไม่มีปัญหาแก้ไขป้ายให้มีความชัดเจนไม่หลงแล้วแน่นอนครับ